สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักค่ะ วันนี้เราก็จะมาต้มข้าวต้มเครื่องนะคะเพื่อนๆต้มแบบง่ายๆสบายๆค่ะ เราก็ใช้ข้าวสุกแล้วหนึ่งถ้วยนะคะเพื่อนๆข้าวนะคะสุกเรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะมีของเครื่องเขานะคะผักชีจีนแล้วก็ต้นหอมแล้วก็ ขิงอ่อนนะคะขิงอ่อนค่ะที่หั่นเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีกุ้งกุ้งแห้งนะคะเราจะใส่กุ้งแห้งนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีเกลือแกงมีผงชูรสนะคะ แล้วก็จะมี ซีอิ๊วขาวนะคะที่ต้องใส่นะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ เครื่องปรุงเขาก็เวลาทานก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวค่ะเพื่อนๆมีพริกป่นมีน้ำส้มสายชูหรือมะนาวนะคะถ้าใครทานไม่ได้แล้วก็พริกไทยน้ำปลานะคะ น้ำตาลค่ะ เราก็ใช้กระเทียม จีนนะคะหนึ่งหัวโตสับไว้เรียบร้อยไม่เจียวนะคะ กุ้งเราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะกุ้งแห้งค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ อันนี้ก็ เราก็จะเตรียมปรุงนะคะพริกไทยสามเกลอเนาะ สามเกลอมีพริกไทยมีกระเทียมมีรากผักชีนะคะแล้วก็หมูหมูสองขีดนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลประมาณนี้ใส่เพื่อความนุ่มนะคะเพื่อนๆเราจะคลุกเข้าไปนะคะหมักไว้ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือถ้าใครมีเวลาก็ทิ้งไว้นานกว่านั้นก็ดีนะคะ เขาจะได้เซ็ตตัวนะคะ ของทุกอย่างเราล้างเสร็จทำความสะอาดเราจะไม่ใช้ถุงมือนะคะเพื่อนๆใส่ซีอิ๊วขาวไปหนึ่งช้อนโต๊ะเพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบถุงมือเป็นพลาสติกเนาะ ทีนี้เราก็จะมาหมักนะคะ คลุกไว้ค่ะเพื่อนๆอร่อยหอม ถ้าใครทานอย่างนี้แล้วทำเองเป็นอย่างนี้ก็ เราไม่ต้องไปซื้อหมูเด้งมาทำนะคะ หมูเด้งอ่ะมันไม่ได้อร่อยเลยนะไม่รู้ละชอบใครชอบมันเนาะ แต่เราก็ชอบทำเองอย่างนี้มันหอมมันอร่อย เราก็คลุกเข้าไป เวลาเราซดเข้ามานะมันก็จะโดนพริกไทยโดน เครื่องสามเกลือมันหอมมากนะคะเพื่อนๆอร่อยมากค่ะ แซ่บพี่น้อง ลองทำนะคะง่ายๆสบายกระเป๋าค่ะ เราก็หมักไว้อย่างนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราจะทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็จะเตรียมกระเทียมก่อนนะคะเพื่อนๆถ้าใครมีกระเทียมทำไว้แล้วก็ไม่ต้องยุ่งยากค่ะ ใช้น้ำมันมะกอกนะคะ เจียวกระเทียมหอมๆก่อนค่ะ กระเทียมของเราก็เหลืองแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ในกระทะก่อนนะคะ ให้เขาเหลืองพอดีค่ะ ไม่งั้นเขาก็จะไหม้ไปนะคะ พอน้ำเดือดแล้วก็ปรุงก่อนนะคะ ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ผงนัวนะคะ ผงนัวก็แค่นี้พอค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพื่อนๆ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะพอค่ะ เราก็ใส่นี่ลงไปค่ะสองเกลือ ไม่ใส่กระเทียมเพราะว่ากระเทียมเดี๋ยวทั้งกระเทียมเจียวทั้งสามเกลือเนาะ เราก็จะใส่หมูลงไปนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะหมูที่เราหมักทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็จะได้หมูอร่อย หอมค่ะเพื่อนๆลองทำ ถ้าใครทำแล้วจะไม่อยากซื้อหมูเด้งหมูอะไรมาทานเลย หมูเขาทำไม่อร่อย มันไม่ได้มีหอมเครื่องเทศเนาะ อันนี้มันหอมเครื่องเทศโดยตรงนะคะเพื่อนๆ อร่อยมากค่ะลองทำนะคะ เราก็ปรุงพอประมาณนะคะเดี๋ยวเราก็ไปใส่เครื่องปรุงอีกทีเนาะ ชอบอันไหนก็ใส่อันนั้นไปนะคะ เราก็จะใส่ข้าวลงไปนะคะหมูนี่ถ้าใส่นานนะคะ อาจจะแข็งนะคะเพื่อนๆ จะใส่นานไม่ได้หมูแข็งค่ะ จะไม่อร่อยนะคะ เราก็จะโยนกุ้งลงไปนะคะ ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ผักชีลงไปนะคะเพื่อนๆ แค่นี้ก็จบแล้วค่ะ เราก็ได้ข้าวต้มหอมๆเลยนะเพื่อนๆ ลองทำนะคะ ไม่ยากค่ะ ง่ายๆค่ะ สบายกระเป๋านะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้เราก็ได้ข้าวต้มอร่อยอร่อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ลองทำนะคะ ไม่ยากค่ะ ง่ายๆค่ะ อร่อยมากมาย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆนะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ